เออ ไปนั่งลงนี่ เออสบายดีป้าลุงไหม ตุจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอากราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะบ่จะอยู่ทางในและก็ต่างประเทศ มื้อนี้ก็ออกมาให้มาหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาน้องมิวกี้เพิ่นมา อ่ามาหน้าเนาะมาเกลือปลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้อ่าผักเกษตรพี่น้องเอ้ย
ยังยังยัง
ผักเกษตรน้ำเนาะเอามาแต่บ้านบ่าวจรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียมาปล่อยใส่บ่อปลาเนาะ
ค่ะ พาเช็ดยัง พาพาเช็ดยังนะ
ก็ได้มาขังส้น อ่าส้น
ใส่ปุ๊บ
แดดให้ปลาพี่น้องเอ้ย
ใส่นะ
อืม เนาะ อืม ต่างเอามาปลูกเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ขออาปุยัง
เออมาปลูกมาปลูกให้ปลา
เคยไปกินไหม
อืม
ที่เอามาปลูก
อ่า โอ้โหว่าสิ สิติดหรือบ่เนาะ เกษตรน้ำ เสียมาใส่บ่อปลาดุกบ่อปลาเค็งเนี่ย อืม เออ เอออีลาซอยพอปะ อืม เอาเอาลงมาลงมาถิ่มแล้ว
อาบน้ำ
อืมไว้อาบบ่ได้ได้เนี่ย อาบบ่ได้เดี๋ยวน้ำ น้ำขุ่นปลาตาย
ให้ตาอาบน้ำ
เห็นไหม เออ พี่น้อย ออกมาย่ำแรงพี่น้อย เมื่อกี้ออกมานอนอ่าออกมาหน้าย่ำแรง เอาผักกระเฉดใส่น้ำแน่แล้วก็มีมีแหน่แน่พี่น้อยแหน่แดงเนี่ยเนาะ ไม่ใช่ล่ะ บ่เกลือบ่ปลาเนี่ย มาเกลือปลาไว้ ให้อาหารปลาเร็ว เอามาหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิติดหรือบ่เนาะ ที่เหลือก็เดี๋ยวสิไปใส่ ใส่บ่อปลาเข็งเขา น้ำอยากขุ่นพี่น้องไอ้ฝนตกมาใส่น้ำดิน เจือลงใส่หน่อยเนาะ นู่นน่ะไป บ่อ ไปบ่อปลาบ่อกบเอ่อของบ่อไทยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดโอ้คักกะเลยพี่น้องเอ้ย บ่อกบเพิ่นก็โอ้เลี้ยงหลายโตพี่น้องเอ้ยบ่จนเห็นยังสะอ่อนเนาะโอ้อยากได้ มาเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปหาขอ แบ่งซื้อลูกกบน้ำเพิ่นมาเลี้ยงเนาะ ซื้อลูกกบซื้อปอพันธุ์เลยพี่น้องเอ้ยมา มาเฮ็ดแนวข้างดีๆก่อนเนาะเดี๋ยวเฮ็ดบ่อดีๆก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิ อ่า เดี๋ยวน้ำเพิ่นมาเนาะ ก็เลี้ยงลายพี่น้อยเลี้ยงกบเนาะเลี้ยงกบเลี้ยง ปลาดุกปลาเค็งเลยพี่น้อย พอจอนก็เห็นเพิ่น เห็นเพิ่นเลี้ยงเลยพี่น้อยจังคิด คิดอยากเลี้ยงเนาะพายางก็ไปขอแบ่งซื้อมาน้ำเพิ่นเลยพี่น้อง ซื้อมา อ่า สองบ่อพี่น้อยซื้อมาเห็ดคุดเห็ดบ่อปลาเค็งแล้วก็บ่อปลาดุกเนี่ยเนาะ ให้หลามมาเกลือปลาด้วยเนี่ย เห็ดยังฮะ ฮะ ปิ่นกล้องบ่ นั่งลงดีๆนั่งลงตู้จ่าดีๆตู้จ่าปลาลุงดีๆ
เห็นยังกินเห็นยังนะ
อืม
ไป
ที่เกลือบ่ปลาเนี่ยที่มาเย็นอยู่เพียง แล้วมาให้อาหารปลา เอาให้อาหารปลาแล้วเห็นมันนั่งอยู่เพียง เอามานั่งลง นี่มานั่งลงอยู่เนี่ย
หาปลา
นี่นั่งลงนี่นั่งลงเนี่ย
คุณปลา
อ่ะนั่งลงมาเนี่ย เออเดี๋ยวที่ให้อาหารปลาด้วยมันมากินบ่ เออเอาวานลง เออ เดี๋ยวปลามาเลย อืม เอาให้อีก ทำให้หลายๆเห็นว่าอะไรมาเลยเห็นบ่ อืม อืม เอาอีก อย่าตกอย่าตก
นี่
อ่ากระยากระยา อันนี้วาดลงแล้วเนี่ย นี่วาดลงหลายๆแล้วเนี่ย เห็นป่ะปลาขึ้นมากินแล้วเห็นป่ะ อืม
นี่คือปลา
ปลาก็ อย่าออกสี
ออกชี้
สีเหลืองๆเลยพี่น้องปลาเนาะ
ปลา
ตามสภาพน้ำเลยพี่น้องปลาก็
ผัดน้ำ
ถ้าน้ำถ้าน้ำดำปลาก็จะออกสีดำๆเนาะอันนี้น้ำแบบ
ถ้าได้ปลามา ปลาปลาปลาคอ
สีขุ่นๆแน่ก็อยากออกแบบว่าสีอ่าสีหมอกๆเลยพี่น้อง สีหมอกๆเหลืองๆเลยเนาะ มาบ้านน้องอีก ปลาขึ้นมาตอดกิน ไปไปให้ ให้อาหารปลาเค็งป่ะวันนี้ปะ ไปให้ปลาเค็งเนาะ
ไปไป
เข้าได้บ่ให้พ่อเปิดให้มะ เนี่ยขอเปิดก่อน ยังอยากแดดอยู่มาพออุ้มเขามา ป้ามาบัดนี้ครับ แน่อยู่ในบ่อปลาเค็งเบิดเลยพี่น้องบัดนี้หอยกินเบิดเลย
อ๋อ ปลา
น้ำก็คือบกลงเลยเนาะ ไปย่างไปผุย่างไปห่มผมปะ นะให้พอผักเกษตรลง ใส่น้ำให้ปลาก่อน
บุบปลา
อืม
บุบบุบบุบปลา
อืม
บุบบุบบุบปลาไว้นะบุบไป
อืมปลาไว้น้ำ อืม ก็ แถวนี้ก็หอยมัน หอยมาส้นมาอันนั้นแค่นี้เนาะ ผักเกษตรลงใส่บ่อปลาก่อน อ้าว
ไม่เห็นยังนะ
หืม
ไม่เห็นยังนะ
ที่มาเบิ่งพ่อเกลือปลา อ่าโยนลงผูโยนลงไปผูไว้ ลงไปใส่น้ำเออ โยนลงใส่
จี้จี้จี้กูปลา
อืม
จะเอาไข่ลงน้ำ
นี่มาไงพี่หมอกอยากเข้ามาเลย พี่หมอกอยากเข้ามาแล้ว อืมกินบ้าง ไร อืม
จี้จี้จี้ลงปลา
อืมยิ้มใส่น้องปลา
จี้ไปใส่ลงปลา จะเอาไข่ปลา
อืม
ไข่ปลากินนะ
อืม
ฉันอยากกิน
ให้ปลากิน
ฉันอยากกินนะ
อืม
ฉันอยากกินนะ
อืม
อยากกินบมบมกุ๊กดิบมกุ๊กกุ๊กกุ๊กบมกุ๊ก
บ่ฮู้ว่าผัก เกษตรนี่บ่ฮู้ว่าหอย
บมบมกุ๊กบมเปียกบมบมบมกุ๊กออกมา
สิกินหรือบ่เนาะพี่น้อง
กุ๊กเก่า ลูกกบลูกปลา
อืม
กบกบกบ กบ กบกบ กบ กบ แล้วก็บุมบุมบุมปลา
หนึ่งปลา
บุมปลา
อ้าว
บุม
เรียบร้อยปะเนี่ย
บุมปลา เพราะ
อืม
เห็นยังนะ
มามาเกลือปลามาบัดนี้นะ เกลือปลาปะ
อ่าไม่คุก
ที่ว่าโฮมเห็นมันจำบ่ได้เห็นไหม หาโฮมสิ นะเห็นไหม เอามาว่าลงให้ปลาระวังตก
ไม่เห็นยังนะ
มาขี้เกลือปลา อ่ะ อืม ใช้ปลาดิคือมิดใช่ไหม ฮะ
ที่หาปลากิน
อืมที่ให้ปลากิน
ปลากิน
อ่า
ปลาปลาเนี่ย
น้ำเริ่มจะปกเลยพี่น้องเดี๋ยวสิเติมเติมน้ำใส่อีกเนาะ
เอามามาแล้ว
อืมอืม
มา
อืมนี่เริ่มมาแล้ว
มา
อืม
มา ก็มา
อืมเนี่ยปลามาแล้วปลามาแล้ว
หาอะไร มาอะไร
ปลามาแล้ว อ่าอ่ะพ่อไปเลยเกลือกบปะ เกลือกบปะ อะไร อะไรเกลือปลาเกลือกบปะ เออ เออเขามาให้อาหารกบพี่น้องเลย โอ้ บ่อกบกับหกขนาด เริ่มขึ้นเป็น เป็นกบตัวตัวน้อยเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มตั้นหางขึ้นแล้วเนาะลูกกบของกัน หางลงไป บ่อนี่บ่ฮู้ว่า ขึ้นเบิดหรือยังเนาะลูกกบเฮา เป็นกบตัวน้อยนะพี่น้องเอ้ยเริ่มเต้นโดดๆโดดๆแล้วเนาะ บ่ค่อยเห็นในบ่อละ อยากหกพวกพี่น้อยเดี๋ยวสิมาหา อ่าแถวนี้สิเฮ็ด เฮ็ดให้เป็นแปลนเนาะย่านแบบว่า ยัดงูยันยังเขามากินเลยพี่น้อยย่านหักษายากเนาะ ให้เป็นแปลนเป็นหูเป็นตาสิได้แบบว่ามองเห็นแน่ สิเอาไว้ให้แต่เวลากบกบส้นเลยพี่น้อย เนาะกำลังเป็นตัวน้อยกบ เห็ดคือบ่อของบ่อไทยเพิ่นเลยพี่น้อย มีเงินเดี๋ยวหาซื้อผ้ายางมา มาเฮ็ดอีกบ่อหนึ่งพี่น้อยเฮ็ดอ่า อันนี้สิเป็นบ่อบ่อกบน้อยพี่น้อยบ่ออนุบาลเนาะ บ่อบ่อเฮาเลี้ยง เลี้ยงลูกควบพี่น้อย เดี๋ยวถ้าใหญ่เนาะใหญ่เดี๋ยวสิจับไปใส่ใส่อีกบ่อหนึ่งพี่น้อย ขึ้นมากิน กินอาหาร อันนี้เลี้ยงกบ กบหน้าพี่น้อยกบหน้า ตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ กสิเจริญเติบโตซ่าหน่อยพี่น้อย ของบ่าวบ่าวไทยเพิ่นเอามาเลี้ยงอ่า ใหญ่ไว้เลยเนาะของเพิ่นเนาะเพราะว่าเป็นกบ กบสายพันธุ์เนื้อ ยังบ่ทัน ฮอดเดือนเนาะ โตส่ำสามนิ้วเลยพี่น้อย ถือว่าโอ้ใหญ่ไว นี่ลายเลยพี่น้องเดี๋ยวสีขยายไปใส่บ่อปลา เนาะพี่น้อง บางตัวก็เริ่มเป็นตีนขึ้นไปน้ำแหละ มันยังเป็นโตลูกหวกอยู่เนาะ นี่พี่น้องทางนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งเนาะ ขึ้นมากินอาหาร บ่อนี่ก็โตขึ้นโตบ่อแหละพี่น้อง ก็สีรุ่นเล่าข้าวเดียวกันเนาะ บ่อนี่สิเลี้ยง เลี้ยงแหนไว้น้ำพี่น้องเลี้ยงแหนไว้เวลากบใหญ่ก็ สามารถกินได้เนาะ ว่าเลี้ยงแหนไว้อ่า เอาไว้เกลือหอยน้ำเนาะเพราะว่า โอ้ถ้าเอาไปใส่บ่อปลาเข็งกับบ่อหอยเบิดนี่เซ็ตเลยพี่น้องเลย บ่อ แหนเอาไปใส่บ่อปลาเข็งเนี่ยบ่เรือเลยพี่น้อง ให้แน่แต่บ่อจนอ่าแยกไว้เนาะแยกไว้เลี้ยง เลี้ยงใส่บ่อปลาดุกแน่ใส่บ่อกบน้ำแน่พี่น้องเลย นี่เนาะนี่เรือลายอยู่ ขยายให้ ออกหลายๆ คือบ่อนี่ก็โอ้อยากอยากเริ่มบางเลยพี่น้อย เพราะบ่อนี่เอาหอยมาทิ่มใส่ นี่ได้พี่น้อยหากเป็นตัวกบเนี่ย เนาะกำลังเป็นตัวกบน้อย นี่ อ่าตัวนี้ก็ โอ้แสดงว่าหลายตัวอยู่เด้นี่ กำลังเริ่มขึ้น เดี๋ยวสิหากล่องกล่องโฟมเนาะพี่น้อง กล่องโฟมมาไว้ให้อ่าให้เพิ่นง่อยเนาะ คือของบ่าวไทยเพิ่นเพิ่นเอากล่องโฟมมาไว้ใส่ ไม่ใส่อ่าให้อ่ากบง่อยเนาะ กบง่อยแล้วว่าเวลาเกลืออาหารเพิ่นก็ใส่กล่องโฟม แล้วก็ตามขอบพี่น้อย อ่าบ่อปลาดุกเฮาก็ เอาผักเกษตรมาใส่พอได้ส้นแดดหน่อยพี่น้องพอได้บ่ฮ้อนนี่เนาะ ใครแน่แต่อ่า ขั้นใหม่พี่น้องเอ้ย ขั้นใหม่เอาหญ้ามาใส่เนาะ อ่าแน่นแน่ แน่นแน่แข็งแรงเนี่ย เวลาฝนตกเวลาน้ำ อ่าน้ำมากะ บ่เป็นห่วงไปได้เนาะ เลยพี่น้องบัดมีเงินบ่เลยเนาะจังสีอ่าซื้อผ้าแยง ผ้าแยงมาอ้อมมาขังอ่ารอบด้านเลยพี่น้อง พอได้อ่าทั้ง อ่าทั้งขอบก็พอจะได้ปลูกหันปลูกนี่ใส่เนาะ ส่วนบ่อปลาเค็ง ก็เอาแดมาใส่ ดับเลยพี่น้องเลย ดับบ่เรือเลยเนาะแด แล้วเดี๋ยวให้อ่า บ่อกบแล้วก็บ่อปลาดุกหลายๆกับพี่น้องเดี๋ยวจังสีเอาอ่ามาใส่เนาะแหน่เนาะ ให้ขยายออกหลายๆก่อนเดี๋ยวจังสีเอามา อ่ามาทิ่มใส่บ่อปลาเค็งเขาเอาไว้ให้หอยกิน วันนี้ก็พาลูกสาวเอาให้ออกหน้ายามแรงพี่น้องเลย เอาในอยู่ในกินมาให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปเลยเนาะแล้วก็เอาผักเกษตรนะมาปล่อยใส่บ่อปลาเลยพี่น้องเลย ผู้ใดมืออื่นไปเลยเนาะจากสิพาเพิ่นออกมาใหม่พี่น้องเลย กับแม่เพิ่นก็สิออกมานำเนาะเบื่อนเนาะน้อง อ่ามิกกี้เพิ่นก็บ่ได้ออกหน้าหลายมื้อเลยพี่น้องเลย เห็นพ่อมาก็เลยอยากมานำเนาะ เลยพาเพิ่นมาเลย เอาโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อจอก็สิขอจบคลิปเอาไว้ฉันมีกันด้วยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พ่อจอนำนะสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง